เป็นหนี้เยอะมากทำยังไงดี เป็นหนี้บัตรเครดิตแต่ไม่มีเงินจ่าย เป็นหนี้แต่จ่ายไม่ไหวไปไหนได้บ้าง เปิด สาม ช่องทางช่วยลูกหนี้ช่วงโควิด สิบเก้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อทุกๆคนจะได้รับฟังข่าวสารอัปเดตก่อนใคร วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับคำว่าหนี้หรือหนี้สินครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายๆคนนะครับประสบปัญหาทางการเงิน หากไม่สามารถบริหารจัดการได้ดีพอ โดยเฉพาะช่วงที่เกิดวิกฤตตอนนี้ครับต่างๆที่มีสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ ซึ่งทำให้มีโอกาสชำระหนี้ไม่ไหว ชำระไม่ครบหรือไม่ตรงเวลา ที่ผ่านมาครับภาครัฐสถาบันทางการเงิน หรือผู้ให้บริการทางการเงินต่างออกมาตรการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ เพื่อแบ่งเบาภาระหนี้สินในช่วงที่ให้ผ่านไปได้แบบไม่มีหนี้เสีย และไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากจนเกินไป นอกจากนี้มาตรการการช่วยเหลือจากผู้ที่ให้บริการที่เป็นเจ้าหนี้โดยตรงแล้ว กรุงเทพธุรกิจออนไลน์รวบรวมตัวช่วยบริหารจัดการหนี้สินของประชาชนในรูปแบบต่างๆ สาม ช่องทางครับ ที่ให้บริการครอบคลุมหนี้ในระบบเกือบทุกธนาคารดังนี้ หนึ่ง คลินิกแก้หนี้ คลินิกแก้หนี้ครับ หรือคลินิกแก้หนี้ by Sam โครงการนี้อยู่ภายใต้ความร่วมมือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดนะครับ และธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาหนี้เสีย ทั้งบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน ไม่สามารถหลุดจากวงจรหนี้บัตรเครดิตได้ ผ่านการปรับโครงสร้างหนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย คลินิกแก้หนี้ร่วมกับสถาบันทางการเงินหรือธนาคาร สิบเจ็ด แห่ง และผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินหรือ Non-Bank สิบแปด แห่งครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ จะต้องอยู่ในเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้อายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีครับ สอง เป็นหนี้เสียบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันที่เข้าร่วมโครงการครับ สาม เป็น เอ็น พี แอล ก่อน หนึ่ง มกราคม หกสาม ตามรายงานเครดิตบูโรณเดือนธันวาคม หกสอง ต้องมีสถานะค้างชำระครับ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไป และข้อสุดท้ายครับ หนี้รวมกันไม่เกิน สอง ล้านบาท นอกจากช่วยเหลือ การเจรจาปรับโครงสร้างหนี้แล้ว คลินิกแก้หนี้ยังมีการอบรมให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการทางการเงินครับ และการออมให้บุคลากรในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายต่างๆอีกด้วย ทั้งนี้คลินิกแก้หนี้ยังแนะนำประชาชนให้สังเกตความถูกต้องของเพจโครงการคลินิกแก้หนี้ว่า ใช้การสะกดคำที่ถูกต้อง คลินิกแก้หนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คลินิกแก้หนี้นะครับ จะเขียนคล้ายๆกันนะครับ หรือคลินิกแก้หนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แต่ละคำนะครับ คำอื่นใดในลักษณะคล้ายกันที่อาจมีผู้ประสงค์ให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าเป็นโครงการของการคลินิกแก้หนี้ by Sam นะครับ เนื่องจากปัจจุบันสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว และเป็นสื่อสาธารณะ สื่อสาธารณะนะครับ จึงขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังมิจฉาชีพที่แอบแฝง และใช้สื่อดังกล่าว แสวงหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ เช่น นโยบายเรียกเก็บเงินหรือปล่อยกู้นะครับ ทางนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หก หก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม นะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท ดี อี บี ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี บี วาย เอส เอ เอ็ม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ หรือ Facebook ของคลินิกแก้หนี้ครับ ช่องทางที่สองครับ ทางด่วนแก้หนี้ ทางด่วนแก้หนี้ครับ เป็นช่องทางเสริมสำหรับประชาชนและธุรกิจที่ต้องการปรับปรุงเงื่อนไขหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ หรือต้องการความช่วยเหลือให้สามารถแจ้งความต้องการไปที่ผู้ให้บริการได้เลย ภายใต้การดูแลของศูนย์คุ้มครองครับ ผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคง โดยธนาคารแห่งประเทศไทยครับ โดยหน้าที่ของคลินิกแก้หนี้คือรับเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในกรณีที่ลูกหนี้ไม่สามารถติดต่อได้ ผู้ให้บริการได้เนื่องจากมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก หรือช่วยในกรณีที่ลูกหนี้ติดต่อผู้ให้บริการแล้ว แต่ไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ เช่น คุณสมบัติไม่ผ่าน หรือเห็นว่าจะไม่สามารถจ่ายชำระหนี้ได้ แม้จะมีมาตรการผ่อนปรนครับ ของผู้ที่ให้บริการแล้วก็ตาม เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวกลางช่วยเจรจาหนี้ระหว่างผู้ให้บริการและลูกหนี้ และจะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับ หนึ่ง ลูกหนี้ที่แม้จะไม่เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการผู้ที่ให้บริการประกาศ หรือเคยติดต่อแล้วไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ สามารถติดต่อผ่านทางด่วนแก้หนี้ได้ เพื่อให้มีการพิจารณาเป็นรายกรณีอีกครั้งหนึ่งครับ สอง ลูกหนี้ที่กรอกข้อมูลส่งผ่านทางด่วนแก้หนี้ได้ แต่ผู้ให้บริการไม่สามารถให้ความช่วยเหลือตามที่ลูกหนี้เสนอ สคง ขอให้ผู้ที่ให้บริการระบุเหตุผลเพื่อแบงก์ชาติจะเข้าไปดูว่ามีอะไรที่พอจะทำได้บ้าง ที่จะหาข้อยุติร่วมกันและเดินต่อไปได้ครับ สาม ลูกหนี้ของผู้ให้บริการทางการเงินทุกแห่ง ทุกประเภทวงเงิน ทุกสถานะการชำระหนี้ ทั้งกรณีที่มีสถานะปกติ แต่ขาดสภาพคล่องชั่วคราว หรือเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล หรือปรับโครงสร้างหนี้แล้วแต่ประสบปัญหาในขณะที่สามารถส่งคำขอผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการทางด่วนแก้หนี้ จะต้องลงทะเบียนโดยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ผ่านแบบฟอร์มทางด่วนแก้หนี้ แสดงความจำนงก่อนนะครับ โดยเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ จะถูกส่งต่อไปยังผู้ให้บริการที่ลูกค้าระบุไว้ เจ้าหนี้ หนึ่งแห่งต่อหนึ่งคำขอ ทั้งนี้นะครับ หากต้องการส่งคำขอไปยังผู้ให้บริการมากกว่าหนึ่งแห่ง ให้ส่งคำขอแยกเป็นรายผู้ให้บริการ เช่น ถ้ามีสองแห่ง ให้กรอกข้อมูลสองครั้ง แต่ในคำขอสำหรับผู้ที่ให้บริการหนึ่งแห่งอาจจะมีสินเชื่อหลายวงเงินก็ได้นะครับ โดยปัจจุบันมีการกำหนดวงเงินการส่งข้อมูลคำขอไปยังผู้ให้บริการสองครั้งต่อสัปดาห์ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี และอาจจะมีการขยายเวลาให้ถี่ขึ้น หากมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนมากขึ้น จากนั้นครับ รอพิจารณามาตรการช่วยเหลือปรับปรุงเงื่อนไข หรือปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้า ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ให้บริการแต่ละแห่ง ประกอบกับความต้องการที่ลูกค้าระบุไว้ และผู้ให้บริการจะติดต่อนะครับ ต่อมาจะมีการแจ้งผลพิจารณาให้ลูกค้าทราบตามมาตรฐานของแต่ละแห่ง ซึ่งจะมีระยะเวลาพิจารณาแตกต่างกันตามประเภทสินเชื่อ และปริมาณของลูกค้า แต่โดยทั่วไปควรพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วันครับ ทั้งนี้ภายใน สอง สัปดาห์หากยังไม่มีการแจ้งผลพิจารณา ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โดยสคงจะเป็นผู้ให้บริการรายงานความคืบหน้า สำหรับคำขอของลูกค้าทุกรายที่ผ่านทางด่วนแก้หนี้ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ และสิ้นเดือนนะครับ หรือวันที่ทำการถัดไปกรณีที่ตรงกับวันหยุดนะครับ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแส สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือ เอ่อ ขอโทษครับ สามารถติดต่อผ่านโทรศัพท์ หนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ หรืออีเมลไปที่ เอฟ ซี ซี แอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือหน้าเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ และต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ช่องทางสุดท้าย รีไฟแนนซ์บัตรเครดิตจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินครับ เปิดโครงการปรับโครงสร้างหนี้ช่วยรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตจากสถาบันทางการเงินอื่น เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีให้กับผู้ที่ถือบัตรเครดิต เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ เงื่อนไขในการขอรีไฟแนนซ์ เปิดโดยเปิดรับรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตวงเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ชำระต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้อนุมัตินะครับ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน เท่าๆกันทุกเดือนจนหมดสัญญา หรือชำระมากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ฟรีค่าธรรมเนียมในวงเงินตลอดกาลนะครับ ผ่อนชำระ คิดดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับคุณสมบัตินะครับ ผู้ที่สามารถยื่นใช้บริการได้นะครับสำหรับผู้ที่สามารถยื่นใช้บริการได้นั้น เป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ประจำ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึงไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับผม อายุงานตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป ประกอบอาชีพอิสระ อายุงาน หก เดือนขึ้นไป หรือเป็นเจ้าของกิจการดำเนินธุรกิจ หนึ่ง ปีขึ้นไป อายุ ยี่สิบ ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี มีประวัติการชำระหนี้ดีย้อนหลัง สิบสอง เดือน และไม่มีประวัติการผ่อนชำระช้ามากกว่า สามสิบ วัน รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่นะครับ เท่ากับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับกลุ่มข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานลูกจ้างองค์กรของรัฐ และผู้ที่มีรายได้ประจำ ส่วนกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คิดอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงสี่นะครับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยทั้งสองกลุ่มนี้ธนาคารยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินเป็นระยะเวลา สี่ ปี หลังจากนั้นสามารถขอใช้บัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดได้ตามเงื่อนไขปกติของธนาคารต่อไปนะครับ